ครับผม เพื่อน YouTube Facebook นะครับวันนี้ซ่อมพัดลมเลยห่อมาอย่างดีเลย14 นิ้วน่าจะเป็นใบ14 นิ้วนะครับ น่าจะเก็บไว้นาน ดูเลย เป็นตัวเล็กนะครับเนี่ย นะครับ ก็การไม่รู้นะครับเขาเอามาให้เมื่อวาน ให้มาลองซ่อมดูนะครับก็เสียบปลั๊กครับผม กดสวิตช์ดูก่อน จับ มันดิ้นนะครับนี่ดิ้นที่มือ นะครับ ถอดปลั๊กครับผมเดี๋ยวเรารื้อตะแกรงออกดูก่อนว่า ใบมันติดหรือเปล่านะครับ ใบไม่ติดนะครับนี่ แสดงว่าใบไม่ติดนะครับยังหมุนได้ฝั่งหัวจุกหมุนมาฝั่งนี้นะครับ มัน ไม่ติดตะแกรงครับแต่มันติด หงายมันขึ้นครับ โอ้แน่นตับ ขีดเสร็จแล้วกัน แหลกหมด สแลกหมดน้ำมันจักร ครับ ฉีดเสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็ ใช้ความรุนแรงนิดนึงนะครับ ค้อนมา โอ้ แน่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะ แน่นตึบเลยไม่ออกครับ ให้เคาะ ออกแล้ว โอ้แกนก็ติดอยู่ครับนี่เราหมุนกับใบไม่รู้ครับแต่ว่าพอเอาใบออกครับแน่นตึบเลย หมุนก่อน เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำมันจักรลงไปก่อน นี่หมุนมาฝั่งนี้นะครับ น้ำมันจักรนะหยดเข้าไป หยดเลยนี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ออกครับ ตะแกรงเนาะ ก็ให้มันดิ้นได้ก่อน ครับเริ่มดิ้นได้แล้วนะครับ ยกลง นี่รวมแล้วครับผมนี่ เริ่มรวมแล้วครับเดี๋ยวเพิ่มครับผม อาจจะติดด้านหลังก็ได้นะครับ รวมแล้ว รวมขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูก่อนว่ามันมีแรงหมุนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันหลวมขึ้นมาหน่อยแล้ว จับดู ไม่มีเลย ว่าไงครับ
เอ้าแจหัวให้หน่อย
เดี๋ยวจะต้องนั่งรอกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้แกเลยขึ้นเนี่ย
ฮะ
บอ หากินเราวะ
มาดีบ่บ่
เออ
มา
หาหมู
เหมือนเงียบครับผม
จะเสียทางไหนมา
นี่ครับมันไฟไม่เข้านะ ถอดปลั๊กออกครับผม มันแปลกๆนะ จริงมันต้องดิ้นที่มือนะครับเวลาเราเสียบจับนี่มันยังตืดแต่นี่มันเงียบครับผม ว้าว ถอดด้านล่างออกก่อน ถอดด้านบนก่อนก็ได้ครับถอดตรงนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ไขควงปากแบนครับอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นร่องครับเล็กๆตรงนี้เนี่ยมองเห็นอยู่นะครับมันจะอยู่ เนี่ยเราก็เป็นร่องเล็กนึงนะครับเราก็แย่ไขควงไป เราจะบิดให้มันออกให้ได้ครับไขควงตัวเล็กกว่านี้ก็ได้ครับ นี่ พอแล้วครับนี่จะเป็นร่องตรงนี้ พอเราไขควงแย่แล้วก็บิดมันจะอ้าออก ตรงนี้ก็จะเป็น น็อตอีกหนึ่งตัว เรามาดูกันซิว่าทำไมมันไม่หมุน รุ่นนี้ไม่น่ามีฟิวนะครับจริงๆนะเสียง่ายมากนี่ โอ้นี่อ้าว ไม่ใช่ขาดแล้วเลยเนี่ย ไม่น่ารอด สายขาดหรือเปล่านี่ครับมันอ้าออกอยู่ งานนี้เราต้องรื้อออกก่อนนะครับก่อนจะรื้อด้านล่างกัน จะเอาตัวล็อกตัวนี้เนาะนี่ ตัวล็อกใบ นี่ตัวนี้ แล้วก็ เช่นเดิมนะครับตะปู เข้าลงไป ง่ายๆเลยครับผม แล้วก็ เอาน้ำมันโซเล็กนะครับหยอด ไปให้ได้ทั้ง4ตัวเลย ทีนี้ตรงนี้เป็นสนิมนะครับเอากระดาษทรายขัดให้มันขาวก่อน นี่เนาะ ไม่น่ารอดนะครับขาด ครับ ผมว่าไม่รอดอ่ะ ขาดไปแล้ว ไม่ออกนะครับนี่แน่นมากไขควงปากแบน ออกเลยครับแค่นี้เองครับผม ตอกมาด้านซ้ายนะครับ เหยียบไว้เลย เหยียบแน่นๆไว้เลยครับ ออกแล้ว โอเค นี่ครับถ้ามันแน่นก็ใช้แบบนี้ครับออกแน่นอนใช้มือกดตรงนี้ก่อนนะครับ กับ แกนกดลวดจะอยู่ฝั่งด้านหลังนะเพราะว่าสายเข้าข้างหลังนะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับตรงนี้ ครับให้แผ่นกดลวดอยู่กับพร้อมด้วยกัน แบบนี้เนาะ แล้วก็กดตรงนี้ไว้ก่อนจะอ้ามันออกนะครับมือกดไว้ กดไว้เฉยก่อนนะครับ เพิ่งปล่อยครับ โอ้ยังอยู่ครับผมยังไม่ขาดนะครับดูแล้ว นะครับยังไม่ขาดเนาะ โอ้โหไม่เหลือครับขาดไปเส้นหนึ่ง นี่ครับขาดไปเส้นหนึ่งเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า แก้ไขได้หรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนครับนี่ ครับอยู่ตรงนี้ ต่อมันเนาะ ทีนี้เราจะต่อตรงนี้นะครับแต่ต้องต่อด้วยความระมัดระวังนะครับต่อเสร็จนะครับเราต้องมีของหุ้มไว้ด้วยนะครับตรงนี้ หุ้มไว้ก็คือสายกันความร้อนก็ได้ครับทีนี้เวลาเรา ทำงานนะครับอย่าให้ล้มอย่าให้นี้ล้มแล้วก็อย่าสะดุด หายใจได้นะครับแต่อย่าแรงครับ เดี๋ยว นี่ผมจะต่อตรงนี้เนาะนี่มันขาดอยู่นี่ นะครับ นี่เห็นตอมาแล้วครับผมน่าจะได้นะถ้าเห็นตออย่างนี้เดี๋ยวต่อให้ดูครับผม เพื่อนครับ ทีนี้ต่อเสร็จแล้วครับนี่นะครับ แล้วก็มัดไว้นะครับทีนี้ผมจะ เอาตัวนี้นะครับสอดใส่ไว้ตรงนี้ สอดใส่เสร็จแล้วก็ใช้ตอนนี้รัดอีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ก็ มัดติดไว้อย่างนี้เนาะ ครับผมก็ อันนี้ผมก็ตอกออกมานะครับใช้ ไขควงกอกแบนนะครับ เคาะออก นะครับ ก็นี่ บูท ใส่นะครับแล้วก็ นี่ครับผม ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ ใช้ตะแคงนะครับ เคาะเข้าไปทีละนิดนะครับ
น้องไม้ น้องไม้จะยอมเป็นแฟนพี่เมื่อไหร่เนี่ย พี่รอน้องไม้มานานแล้วนะ
ไว้มายซื้อบ้านก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน
แล้ว น้องไม้จะซื้อบ้านเมื่อไหร่ล่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้ไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ ตอนนี้มายดูบ้านไว้แล้วทำเลดีมากเลย
ครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับอันเดิมใส่ไม่ได้ครับผมตัวเก่าใส่ ไม่มีครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ มีตัวนึงเอาไม่ออกครับผมใช้ไปเรื่อยครับปาดให้มันเป็นร่องนะครับ เพื่อที่จะตอกออกก่อนนะครับ ไม่ต้องปาดให้ขาดนะครับเป็นร่องก็พอ พอมันเป็นร่องพออันนี้จิกได้นะครับเราก็ขาเหยียบไว้เลยครับ โหนี่แน่นมาก นี่ครับถ้าเราปาดมันเป็นร่องมันจะลื่นครับตัวนี้ อย่าแรงมากครับเดี๋ยวแตกนะครับผม มันค่อนข้างอันตราย โอ้โห มีสิทธิ์แตกนะครับตรงนี้ โอเคออกแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเอาออก เหมือนเดิมไขควงปากแบนนะครับ ส่วนมาก ลูกตลับลูกปืน บูทจะหลุดไปก่อนนะครับแล้วก็ตอกวนๆเอาตรงนี้ออก ของจีนนะครับจะออกยาก ออกมาก็แตกก็หักนะครับถ้าเราเคาะแรงเกินไป ไม่ออกง่ายๆนะครับ มันก็ยังอยู่นะ เผลอๆหักนะเนี่ย นี่ครับมันโป่งแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ออก เอายัง จะออกได้ครับเกือบพังครับเนี่ย ไม่ใช่เกือบแล้วครับผมว่ามันพังไปแล้วมั้งเนี่ยดูดิ หัวบานเลยครับ โอ้ถ้าเราไม่มีของอะไรนี่ก็แย่อยู่นะ เดี๋ยวคืนไม่ได้ครับ มานี้นะ แล้วก็ทุบลงไป ทุบให้มันเข้ารอยมันเฉยๆนี่บางตัวมันแฟบลงไปเยอะเกินแล้วก็ต้องหนีบขึ้นมานะ นี่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนมาเลยนะครับไม่ต้องเสียดายมัน แต่งได้แค่นี้นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็บูทมาถึง60 บาท ตัวละ6 บาทนะครับตัวหนึ่งนะ
ขายน้ำพริกหรือยัง
ยังเลยครับ
น้ำเปล่า
เพื่อนๆครับนี่ ครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับจับแล้วไม่พลิกเนาะ โอเคแล้วเรามาเปลี่ยนแกนกันต่อครับ ครับเพื่อนๆครับก็ อันนี้เราตอกเลยครับง่ายๆเลย
ไหนอะ
เราจะเปลี่ยนใหม่ครับ แน่นอยู่นะ ตอกจนทะลุออกมาครับ ครับก็ จะซื้อมาใหม่นะครับผม มันจะยาวเท่าเดิมนะครับนี่มันยาวเกินกันเยอะนี่มีร่องด้วย มีร่องไม่มีร่องก็ไม่เป็นไรครับเราก็ใส่แบบ นี้ไป โอเคครับเราก็ใส่เข้าไปเลย
แล้วมาถอด
ก็ตอกเข้าไปง่ายๆครับจับหรือหาเหล็กรูก็ได้ครับตอกเข้าไป
ถอดออกถอดกระโปรงออก
ครับเพื่อนครับนี่รอยประมาณนี้เนาะนี่รอยเดิมมันครับนี่รอยอยู่นี่แล้วก็วัดดู มันไล่ใกล้เคียงกันก็ได้แล้วครับทีนี้ก็ใส่ตัวเดิมเข้าไป
กูจะฆ่ามันกูจะกลายเป็นผีไป
ทีนี้เราก็ เอามาใส่เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ใส่ด้านหลังก่อนก็ได้
เพื่อนเน็ตหลุดเน็ตกลับมายัง
เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันว่าสายมันขาดจริงหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า มันอาจจะขาดที่อื่นด้วยนะครับ
นานเกินปุยแล้วนะ มันจะเกินปุยมุ้ยอะให้
โอ้โหเข่งเพี้ยเลย
ผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนมาเล่นเกม
เดี๋ยวดึงดูนี่ครับมันจะได้ล็อกมันพอดีโอเคใส่น็อตเลยครับผมประมาณนี้ ก็ขันทั้งสี่ตัวแน่นนะครับเราก็หมุนดูนี่ หมุนตามด้วยประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก่อนครับว่ามันขาดเส้นเดียวจริงเปล่าถ้าขาดหลายเส้นแล้วก็ถือว่าเราเปลี่ยนรูเปลี่ยนแกนเสียค่าเลยครับ ถ้าเปลี่ยน ขูดลวดใหม่ไม่คุ้มนะครับรุ่นนี้เพราะว่า
อะไรวะ
ค่าขูดลวดก็น่าจะร้อยเยอะอยู่ ก็มันจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแกนอีกนะครับ
มึง
ต้องหมุนนะครับผม
มันสามาร
เสียบปลั๊กเลยครับผม
ถปรับเปลี่ยนปุ่มไมค์บ้านได้ด้วยอ่ะโอ้ยดีแล้วงานนี้
กดสวิตช์ครับ เงียบกิ๊บ งานเข้ากับเราแล้วครับผม นี่ครับ
เวลากูก็จะกดไมค์กูก็จะกดไม่โดนเพราะว่า
โอเคถอดปลั๊กออกก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูสวิตช์ก่อนครับผมเราจะเพิ่ง ตื่นเต้นตกใจนะครับเราต้องไปดูสวิตช์ก่อนว่าสวิตช์มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับงานเข้าครับ ขาปลาไม่มีนะครับแล้วมันจะติดได้ยังไงนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับนี่ครับดึงขาปลาออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขาปลาหายไป ทีนี้ ไอ้สองเส้นนี้ไม่รู้ว่าเส้นไหนสายไฟบ้านนะครับนี่
มาถึงแล้วก็เจอแผ่นดิน
แต่จะมาวัดกันดู
เราจะคำอะไร
จะวัดใจนะครับต้องวัดกันดู
อะไรวะนายนภา
ครับเพื่อนๆครับก็มาวัดค่าหาสายไฟกันครับนี่ ตั้งมาย่านโอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ถามเฉยๆถามเฉยๆว่าทำไมมีแต่คนใส่กระเป๋าเป็ด
รีเซ็ตมาตรงนี้นะครับมาย่านโอห์ม พอเราย่านโอห์มเสร็จนะครับทีนี้สายไฟเบอร์1 2 3มันเข้าของมันอยู่แล้วมันจะเหลือ2เส้น
เออแค่นั้นแหละ
มันจะมีสายไฟบ้านเข้าเส้นหนึ่งแล้วก็เข้าสายคาปาเส้นหนึ่ง สายไฟบ้านเข้ามันจะเข้ากับสายไฟบ้านตรงๆอย่างนี้นะครับเส้นนี้ครับมันจะเข้าเส้นไหนก็ได้แต่ว่าถ้ามันเข้าผิดเส้นมันจะไม่หมุนครับเดี๋ยว เราวัดเส้นสีแดงก่อนว่าค่าโอห์มมันจะขึ้นไหม สีแดงก็ไปวัดกับเบอร์1 2 3 นะครับจับเส้นสีแดงตามไปเลยแล้วก็วัด
ไอ้มันวางไอ้หมอตรงนี้วะ
นะครับ
ใคร
เหมือนโอห์มไม่ขึ้นนะ
โอ้ ย
นี่ อ๋อ นี่จับแทนผิด ปึ๊บ ขึ้น 0.0 0.06 เบอร์2ก็ 0.0 เบอร์3ก็ 0.0 นะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ นี่ขึ้น
เหี้ย
370 ใส่เบอร์2ดู เบอร์2จะเป็น280เบอร์1นะ เบอร์1 248สันนิษฐานได้ว่าถ้ามันมีโอห์มนะครับเอาสายตรงนั้นเป็นสายคาปานะครับ
<laughs>
ถ้าไม่มีโอห์มเราเอาไปใส่สายไฟบ้านเลยนะครับตัวนี้สีแดง ก็ตัวนี้เลย
แมวใครว่าเดี๋ยวกูไปจับทำต้มแซ่บดีเนี่ย
สายไฟบ้าน 220 เข้านี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้
ก็ปิดหูฟังไปดิเออมึงปิดไม่เป็นไงเฮียมีมือมีตีนไหม
อันนี้เราก็ พันสายไว้เลยครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนก็ เอาสายคาปาเส้นหนึ่งนะครับนี่ อ้าวงงตัวเอง
คนไม่ใช่ควาย
ไม่ใช่เอาสายคาปาเส้นหนึ่งเข้าสีขาวนะครับอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับเข้าอย่างนี้เนาะ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปฝากไว้ที่สายน้ำสีน้ำตาลครับเอาพันเรียบร้อยแล้ว เอาออกก่อน เสร็จแล้วเราก็พันสายคาปาเข้าไปกับสายไฟบ้านเส้นหนึ่งครับเพราะว่าอีกเส้นหนึ่งเขาจะไปเบอร์1
ไม่อะ
2 3นะครับ
ต้นแกง
ส่วนสีขาวนะครับที่เราวัดมีโอห์มนะครับเราก็ต่อกับสายคาปานะครับ
ต้นแกงมึงต้องไปเด็ด ให้แม่มึงทำให้นู่น
จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับลองดูนี่ครับ นี่ครับหมุนแล้วครับเนี่ย กดเบอร์2ครับเบอร์2ก็หมุนแล้วเบอร์3ครับโอเคเดี๋ยวประกอบส่งลูกค้าเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็ต่อก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กเนาะอันนี้เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทแล้วก็เปลี่ยน C ด้านล่างนะครับวิธีการต่อสาย C นะครับถ้าเรา C หายเนาะเสียบปลั๊กครับผม กดเบอร์1ครับ
ดีรักกันดีดีจนตาย
นี่ครับ เบอร์1ก็แรงปกตินะครับนี่สายได้ด้วยนะครับ นี่พัดลมตัวเล็กนะครับเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทเรียบร้อยเบอร์2ครับนี่เบอร์2ก็แรงได้ใช้ได้เบอร์3ครับ
เร็ว เข้าวงมา
โอ้เบอร์3แรงแรงเลยครับผมก็ถือว่าเป็นพัดลมที่โอเคนะครับใช้ได้ปกติ
กูรอ
นะครับก็ส่งลูกค้าได้ครับตอนนี้ก็คิดตามที่
มึงอยู่ไหนวะ
เราเปลี่ยนอะไรบวกค่าแรงไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะเป็นรายได้เสริมสำหรับเพื่อนที่ฝึกซ่อมพัดลม อย่างมืออาชีพนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเด็กๆเกี่ยวแล้วแบบนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับหาอะไรรองพื้นก่อนที่เราจะซ่อม เดี๋ยวคลิปหน้าผมได้อะไรมาซ่อมจะมาบอกเพื่อนอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านในกำลังใจมาตลอดนะครับ
มามาเดี๋ยวกูยิงยาให้
คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ